คือมันโอลหม่านเหลือเกิน
ใช่เพราะล่าสุดนี่ก็มีประธานคณะกรรมการนโยบายเพื่อไทยก็ออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาด้วย
ที่ อ่ะเอาเอาไล่ไล่แบบนี้ก่อนนะครับคุณปุณาเคยเคยดูหนังไทยเมื่อก่อนไหม
ค่ะ
พระเอกกับนางเอกอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเรียกว่าทะเลาะกันพอทะเลาะกันสักพักหนึ่งก็หันมาแง่งอนกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันอีกนะครับ
อืม
ภาษาสำนวนหนังไทยโบราณเนี่ยไม่รู้สมัยปุณาทันหรือเปล่าไงสมัยผมนี่ก็เรียกตบจูบ
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าละครเรื่องไหนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาแนวนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหแบบตบจูบตบจูบเนี่ย
ค่ะ โอ้ยแต่ก็มีนะหนังสมัย
ฮิตฮิตคนดูกันทั้งบ้านทั้งเมือง
หนังสมัยใหม่ก็มีเขาเรียกว่าเอามารีเมคไงมีมีมีทำแบบว่า
แต่ตอนนี้มันมันไม่ได้แล้วปุณา
อืม
เอาที่พูดเรื่องหนังนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
ลักษณะของการ present ทำนำเสนอเนื้อหาละครแนวตบจูบเนี่ยมันมันไปเข้าข่ายของการไปทำร้ายล่วงละเมิดผู้หญิงใช่ไหม
อืม อืมก็เลยจะ drop ๆไปแต่ก่อนหน้านี้มีมี
ไม่ดอบอะคือตอนนี้ใครนำเสนอปุ๊บเป็นประเด็นโดนด่าเลย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหนะครับเนี่ยตบเปรี้ยงนี่ไม่ใช่ตบ กระโดด side kick ด้วย
ค่ะ
นางเอกเนี่ยแบบเรียกว่าสะบักสะบอมไปทั้งตัว
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือนางเอกจะไปฟ้องที่สอนออะไรนะบ่อโพเลย
อ่าบวิน
อ๋อ
ศรีราชาเหรอคะอืม
อ้าวทีนี้เนี่ย อันนี้ก็เปรียบเปรยให้เห็นนะครับว่าแหมมันจะอะไรนักหนาเนี่ยนะฮะคือแย่งประธานสภากันเนี่ยนะเมื่อเมื่อวานเมื่อวานมีข่าวแต่ไม่รู้ว่าใครพูด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งข่าวแบบนี้ปูนา
อืม
ท่านผู้ชมถ้าถ้าปรากฏข่าวแบบนี้นะครับสื่อทุกฉบับลงเหมือนกันหมด wording เดียวกันเนื้อหาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าข่าวแจก
อืม
ข่าวแจกก็คือว่าคือข่าวแจกอะ
อ่า
ไม่งั้นข่าวมันจะมีอ่ะคนนี้พูดคนนั้นพูด
มันต้องมันอาจจะแบบว่าทำแบบไม่แจกก็คือ
อ่า หรือว่าถ้าไม่อยากจะบอกว่าใครพูดเขาจะบอกว่าแหล่งข่าว
อืม ใช่
ถูกไหมฮะอ่าแต่ถ้าข่าวแจกคือเหมือนก็เขียนไม่แล้วมึงไปเขียนตามนี้
ใช่ อืมแพทเทิร์นเดียวกัน
นะฮะแล้วมันจะเหมือนกันหมดทุกสื่อมันจะเหมือนกันหมดข่าวแจกเมื่อคืนเนี่ยซึ่งน่าจะมาจากก้าวไกลอะไรเอ้ยมันน่าจะมาจากเพื่อไทยอะไร
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
บอกว่า ถอยดีกว่า
อืม
ถอยดีกว่าเนี่ยเหมือนกับที่
สวสมชายบอกเนี่ยบอก
บุญนะเอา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 อ่าเอาของเอาเอาขึ้นมาดูหน่อยที่อันเนี้ยนะอ่าใช่ไหมถอยแบบนี้เลยก็คือว่าเนี่ยยอมถอยให้ก้าวไกลนั่งประธานสภา
อืม อืม
นะครับเนี่ย ถ้าพิธาไม่ผ่านด่านสวเนี่ยอ่าถ้างั้นเพื่อไทยขอตั้งรัฐบาลนะ
อืมนี่คือที่มาของข่าวแจกนั้น
เออซึ่ง
อืม
อ่ะกลับมาที่เรา มันตลกไหมบุญนะ
ค่ะ
เขาจะมีเงื่อนไขอีกนะว่าจะไม่ทิ้งกันอะไรยังไงนะ
อืม
แต่มันตลกไหม
อืม
คือจะมาดีลเรื่องนี้กันทำไม
ค่ะ
นะฮะจะมาดีลเรื่องนี้กันทำไม นะฮะว่าเอาก้าวไกลออกประธานไปนะ
อืม
แต่แรกกับว่าถ้าพิธาไม่ผ่าน
เพื่อไทยจะขอตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวเพื่อไทยจะมาตั้งรัฐบาลแทนนะ
อืม
คือถ้าพิธาไม่ผ่านคุณก็ตั้งคุณก็ต้องตั้งอยู่แล้ว
มันมีความ
มันจะไปดีลกันทำ เข้าใจไหมมันจะไปดีลทำไม
มันมีความย้อนแย้งมันมีความขัดขัดกันในสิ่งที่ทำอยู่อะ
ถูกถูกต้องไหม
ถอยให้ให้ประธานสภาแต่ถ้าพิธาไม่ผ่านนะเดี๋ยวขอไปตั้งรัฐบาลเอง
คือพิธาไม่ผ่านแล้วเพื่อไทยจะได้ตั้งรัฐบาลเองไอ้นี่มันอยู่ในอวยอยู่แล้ว มันอยู่ในอวยของเพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปแลกไม่ต้องไปอะไร เรื่องอะไรกับใครเลย
อืม
เนี่ยอะไรนะเพลงเมื่อก่อนอะไรเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะถูกไหมเออคือมันอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ผ่านอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ถูกไหมเขาเขาเนี่ยสวคำนูนสวสมชายออกมาพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง แล้วมันจะผ่านไหมล่ะอุณาว่า
ก็ร่อแร่แล้วกัน
ซึ่งถ้าไม่ผ่านมันก็ชัดอยู่แล้วว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยตั้งรัฐบาลไปต่อไม่ได้ ก็จบเพื่อไทยก็มาตั้งต่อ
อืม
ก็เท่านั้นแหละทำไมต้องเอาประธานสภาไปแลกด้วยซึ่งมันพิลึก
อืม อืม
ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
มันพิลึกพิลั่นต้องไปแลกทำไมในเมื่อของที่อยู่กับตัวเองอยู่แล้วเนี่ยยกเว้นถ้ามีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยใจดีอย่างเงี้ย
หรือว่าจะเป็นเพราะแบบนี้ก็เหมือนที่บอกว่าอ่าพรรคอันดับหนึ่งจะต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือให้ให้เขาไปเถอะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเพื่อไทยก็รู้ว่าไม่ได้สักเก้าอี้อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ต้องกลับมาหาฉันแต่ว่าให้ให้ไปเพื่อจะได้รู้ว่าอ่ะเนี่ยเพื่อไทยยอมก้าวไกลนะเหมือนทำให้อ่าทั้ง เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งได้เห็นว่าอ่ะด้อมส้มได้เห็นว่าเนี่ยเพื่อไทยยอมถอย
ทำไมกลัวมากเหรอกลัวกลัวเขากลัวเพื่อไทยหรือก็กลัวแฮชแท็กทรยศประชาชนมากเหรอ
ก็เป็นประเด็นอยู่เพราะว่าหลายกระแสก็บอกมา
โหถ้ากลัวแค่นี้เลิกทำพรรคเถอะ
อืม
ถูกไหมเพราะคนที่แฮชแท็กผมว่าเพื่อไทยก็รู้ว่านั่งกันอยู่ตรงไหน
อืม
ถูกไหม
เขาบอกก็
ไอไอโอส้มเนี่ยคิดปุณหาคิดว่าเพื่อไทยรู้ไหม
อืม รู้
นะรู้ไหมว่าปฏิบัติการกันยังไงอะไรแบบไหน
อืม รู้
ถูกไหมเออ
อืม
แล้วถ้าแค่นี้คุณยังกลัวก็แสดงว่า โอ้ยคุณไม่มีปัญญาจะไปทำอะไรก็เหรอ
เขากลัวสิบสี่ล้านเสียงหรือเปล่าเพราะเห็น
อ่านั่นไงล่ะเนี่ยพอปูนาพูดนี้เขาไม่สิบสี่เขาบอกคุณชลน่านบอกโอ้โหยี่สิบห้าล้านเสียงมัดพวกเรารวมกันเอาไว้
<laughs> อืม
ทำให้พวกเราต้องมาคุมถุงชน อันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนแบบดีไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็ประหลาดนะ
ค่ะ
คุณปูนาว่าไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมว่าไหม
ประหลาดอยู่
คือเพื่อไทยสิบเอ็ด
ค่ะ
ก้าวไกลสิบสี่
ค่ะ
ตอนหาเสียงเนี่ย เอฟ ซี เพื่อไทยกับ เอฟ ซี ก้าวไกลทะเลาะกันไหม
ทะเลาะ
โอ้ยทะเลาะกัน
โอ้ย
เป็นเรื่อง ใหญ่โตโหฬารเลย ถูกไหม
อืม
แล้วจู่ๆคุณชลน่านมาบอกว่าเออเรามียี่สิบห้าล้านเสียงเหมือนกัน
เอากัน อืมเอาไปมัดเอาเป็นข้าวต้มมาได้ไงอะ
เอาไปมัดรวมกัน
มันเหมือนข้าวต้มคนละสีอะมันเข้ามันไม่เข้ากันนะ
ก็ ใช่ถูกไหมว่าไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถามเถอะ ว่าคนที่เลือกเพื่อไทยทั้งหมดสิบเอ็ดล้านคนเนี่ย
ค่ะ
จะเอาด้วยกับก้าวไกลสิบสี่ล้านคนเหรอ
อุ้ยจะไปเอายังไงด็อกเตอร์จำได้ไหมตอนนั้นยังมีมวลชนแสดงออกมาเรียกร้องเลยบอกว่า พรรคเพื่อไทย
ถอนถอนถอน
ถอนตัวถอนตัว
เออ ถูกไหม
ใช่
นั่นดิแล้วคุณชลน่านออกมาบอกได้ไงว่ายี่สิบห้าล้านเสียงทำให้พวกเราต้องมาอยู่ด้วยกันโดนคุมถุงชน
อืม อื ม
เอ๊ะผมว่ามันทำแม่งนะ
เนี่ยแหละค่ะปวดหัว
ไม่ต้องเอาสิบเอ็ดล้านเสียงไม่ต้องเอายี่สิบห้าล้านเสียงหรอกครับแค่คุณมีอยู่ร้อยสี่สิบกว่าเสียงคุณยังไม่เห็นด้วยกันเลย
อืม ดรขออนุญาตใช้คำนี้ได้ไหมคะขออนุญาตยืมคำของป้ารัตนาฉันปวดหัวมากนะ
เออ
<laughs> ปวดหัวจริงๆคุณผู้ชม
<laughs> ก็นี่ไงเดี๋ยวมันแบบอ่าวันนี้เนี่ยเนี่ยประเด็นของปูนาแล้วหมอมิงหมอมิง
ค่ะ
นี่เนี่ยออกมาบอกแล้วว่าไอ้ที่ข่าวที่ปล่อยกันออกมาเนี่ยว่าไงนะ
อืมก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะในรายการเจาะลึกทั่วไทยนะคะถึงกรณีกระแสข่าวจากสื่อหลายสำนักเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมถอยให้ตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกลแล้ว
อืม อืม
โดยพิธีกรในรายการก็มีการถามถึงนะคะในฐานะที่หมอมิ้งเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ของทีมเจรจาจากพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ซึ่งแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยก็มีการตอบบอกว่าอยู่ๆกลางดึกก็มีคนโทรศัพท์มาขอถามผมเรื่องนั้นผมบอกว่าผมก็เพิ่งรู้นะผมก็เพิ่งรู้
เอา เอา
หมอมิ้งบอกว่าผมก็เพิ่งรู้ตอนที่คนโทรถามมาโทรถามเนี่ยแหละ
เอา เออ
นะคะผมก็ไม่ทราบนะครับวันนี้ถึงว่ามันมีอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดข่าวทางไหนเป็นทางการไม่เป็นทางการข่าวปล่อยข่าวอะไรต่างๆข่าวเสี่ยมพร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตถึงการให้สัมภาษณ์ของนักวิชาการที่ไม่เป็นกลางแล้วก็มีการอ้างอิงคำสัมภาษณ์ของหัวหน้าแล้วก็เลขาธิการพรรคล่าสุดยืนยันประเด็นประธานสภาเนี่ยยังอยู่ระหว่างการเจรจา
อืมอืม
อ้าวนะฮะเราบอกว่าโดยหลักเนี่ยนะครับผมคิดว่าช่วงนี้ทั้งสองฝ่ายคงจะไม่ให้ข่าวอะไรมากกว่านี้แล้วแหละ
อืม
เพราะว่าปกติการเจรจาเนี่ยไม่ได้เจรจาผ่านสื่อนะครับ
อืม
ผมพูดหลายทีเพราะฉะนั้นเวลาที่อะไรไม่ลงตัวความเห็นที่ยังไม่ลงตัวเขาก็จะหารือกันเงียบๆครับ
อืม
เมื่อพิธีกรมีการถามว่าคนที่ปล่อยข่าวแจกเนี่ยใช้คำว่าข่าวแจก
ก็มาจากพวกเดียวกันหรือเปล่าเพื่อไทยนั่นแหละ
เอ
นะ
อนะคะเป็นพวกเดียวกันเองคือเพื่อไทยหรือว่าก้าวไกลนายแพทย์พรหมินทร์ก็บอกว่าผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบจริงๆนะครับนะคะโอ้นะคะแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมนะคะล่าสุดว่าทางด้านของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้มีการยืนยันกับทางรัฐสภาพร้อมที่จะเข้าประชุมสภาในวันที่สี่กรกฎาคมนี้โดยสภาเนี่ยก็จะมีการบรรจุวาระการโหวตเลือกตำแหน่งประธานสภาและก็รองทั้งสองในวันดังกล่าวด้วย
อืม อ๋อเหรอ อืม
อืม
อ่าทีนี้มาอีกคนหนึ่งนะครับ คุณชลน่าน
อ่ะ ค่ะ
เมื่อวานเพิ่งคุมถุงชนกันไป
อืม
ยี่สิบห้าล้านเสียงที่เราบอกไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าต้องต้องต้องดูนิดนึงนะอันนี้ผมไม่รู้หรอกนะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยว่าแหม
อืม
นะมันมันมันดูแล้วฟังเพลินๆมันก็พอก้อมแก้มอ่ะนะแต่พอมาดูของจริงแล้วมันเป็นไปได้ยังไงนะสิบเอ็ดล้านเสียงคือถ้าผมเป็นคนเลือกเพื่อไทยเนี่ยผมบอกมาโวยเลยนะ
ค่ะ อืม
ว่ากูกูเลือกเพื่อไทยนะกูไม่ได้เลือกก้าวไกล
เอาคนแสดงว่ายังไงอืมนะคะอ่ะ
ถูกไหมเออใช่ไหม คุณชลน่านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบตีขลุ่มอ้าวทีนี้คุณแกว่าไงเรื่องนี้
<laughs> อ่ะ ถามคำถามเดียวกันกับหมอมิ้งเลยในเรื่องของเนี่ยแหละแหล่งข่าวเนี่ย
อ้าว
นายแพทย์ชลน่านก็ตอบว่าตนไม่รู้ที่มาที่ไปของข่าวดังกล่าว นะคะแล้วก็บอกว่าก็ยังแต่บอกว่าซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็คือวันที่
เอา
ยี่สิบเก้า เนี่ยนะคะก็ยังอยู่กับนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคแล้วก็นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรค
อืม อืม
ยังมีการพูดคุยถึงแนวทางต่างๆที่เราจะไปเจรจากับพรรคก้าวไกล
อืม
รวมถึงกระบวนการเพื่อขอมติพรรคในวันที่สามกรกฎาคมก่อนที่จะมีการโหวตประธานสภาในวันที่สี่กรกฎาคม
อืม อืม
แปลกใจกับข่าวที่ออกมาซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยข่าวมากกว่ายิ่งปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตนก็พูดมาตลอดว่าเพื่อไทยมีแผนสองมีแผนสองแผนสาม
อืม ไม่มีไม่มีแผนสองแผนสามไม่มีไม่มีอืม
อ่าบอกไม่มีไม่มีนะไม่มีแผนสองไม่มีแผนสามเพราะเราเคารพพรรคแกนนำเรามีแผนเดียวคือสนับสนุนพรรคแกนนำและสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเพราะหากเราไปพูดแผนสองแผนสามมันก็คือการสมมุติหากใช้คำว่าถ้ามันก็จะถูกตีความมากเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเราไปขอเป็นแกนนำอะไรต่างๆยืนยันไม่มี
อืม อืม
ในสิ่งที่ได้พูดคุยกันและในสิ่งที่ตนได้สื่อสารออกไป
อืม
พร้อมกับมีการย้ำว่าตนนั้นคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักบางคนไปตีความสิ่งที่ตนสื่อสารออกไปผิดที่ตนให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่าเปรียบประชาชนเป็นพ่อแม่เมื่อพ่อแม่ ให้มาให้เมื่อพ่อแม่ให้เขามาอย่างไรเราก็ต้องทำ
อืม
แม้เราไม่เห็นด้วยในเรื่องนั้นตนก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังกลับเป็นการไปตีความตนผิดกลายเป็นว่าไม่รักกันมันไม่ใช่ไม่รักการคลุมฝูงชนมันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ารักหรือไม่รักจริงอยู่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่อาจมีไม่รักแต่ถูกจับมาแต่งบางครอบครัวเขาก็ไม่เคยเจอกันเลยแต่ถูกจับมาแต่งเขาก็รักกันเป็นคู่ชีวิตที่ยั่งยืนอย่างเช่นคนจีนที่มีครอบครัวเข้มแข็งความหมายของตนเพียงแค่ต้องการให้ความสำคัญของประชาชนว่าเขามอบอำนาจมาให้เราเหมือนพ่อเหมือนแม่
อืม อืม
ดังนั้นเราเองไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคิดอย่างอื่นตนต้องการเปรียบเทียบเท่านี้แต่อาจจะมีการสื่อสารไขว้เขวก็ต้องขออภัย
อืม
ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะไม่เป็นเงื่อนไขที่จะไปทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จจุดมุ่งหมายก็คือทำให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้และให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นี่คือสูตรเดียวของพรรคเพื่อไทยไม่มีการคิดอย่างอื่นเลย
อืมสาธุต้องบอกแบบนี้ยาวๆ
อืม
<laughs> อ้าวมุนาถอนหายใจเลยอ้าว
นะคะ <laughs>
ก็ แล้วมันก็แปลกนะ ก็แปลกใจกับข่าวที่ออกมา แล้วก็ปล่อยข่าวแล้วไม่รู้ว่าใครปล่อย
อืม อืม
แล้วก็บอกปฏิเสธเหมือนกับจะบอกปฏิเสธ แต่การบอกว่าปฏิเสธแปลว่าบอกเหมือนกับเหมือนกับจะบอกว่าไม่ได้ถอยนะ ปูนาว่าไหม
ใช่เพราะว่าประเด็นคือเพื่อไทยจะถอยเอาประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกลเนี้ยอันนี้คือข่าวแจกที่ออกมาบอกแบบนี้
อ่าอ่าถ้าถ้าถ้าปฏิเสธหรือว่าไม่รู้ว่าใครปล่อยก็แสดงว่า
นะคะ ก็แสดงว่า เพื่อไทยไม่ถอยเก้าอี้ประธานสภา
คือผมยังนึกว่าคุณชลน่านเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเงียบๆยังคิดว่าเอย
ค่ะ
แบบ เหมือนกับ ไม่ได้แย้งอะไรนะ
อืม
ใช่ไหมเหมือนคุณสุชาติไม่ได้แย้งอะไรอะ
ค่ะ
นะฮะแต่ปรากฏว่าเอาออกมาบอกออกมาออกมาบอกว่างงนะครับเนี่ยข่าวยอมถอยก็แสดงว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งแสดงว่าถ้านั้นแสดงว่าที่จะยอมถอยก็อาจจะไม่ยอม
ค่ะใช่
แต่ตอนหลังก็มาบอกว่ายังไงก็จะให้พิธาเป็นนายกว่าก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนี่คืออย่างเดียวที่เพื่อไทยคิดอยู่ไม่มีความคิดเป็นอย่างอื่นเลย
อืม <laughs> เสียงในซาวก็มานะคุณผู้ชม
คือแหมผมผมเนี่ยบุญนะมันนี่ไหมตบจูบตบจูบไหม
อ่ะ โอ้ยตอน
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคนดูไม่ได้รู้สึก อินด้วยแล้วนะคนดูจะรู้สึกรำคาญแล้วนะ
อ้าวใช่ค่ะ เอายังไงก็เอา
คือเอาอะไรก็เอาสักทีนึงเหอะฮะ
อืม
รำคาญแล้วเอาถ้าเกิดว่าประธานจะเป็นเพื่อใจก้าวไกลก้าวไกลจะไปทำอะไรที่คุณคำนูนบอกนะ
ค่ะ
ผิดผีผิดอะไรเนี่ยนะ
อืม
อ่า เราก็จะได้ตั้งหลัก จะได้ว่าอะไรกันไปให้อีกมันสักเรื่องหนึ่ง
และอีก อืม
ถูกไหม
และคิดว่าไอ้ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อไทยจะไปสงกรรมกับเขาด้วยเนี่ย
อืม
ก็จะได้รู้กันไป
อืม
นะฮะว่าจะได้อะไรยังไงกัน
ใช่ เพราะว่าข่าวที่เรานำเสนอเนี่ยคุณผู้ชม วันนี้คุณผู้ชมได้รู้ รู้ คิดหรือว่าเพื่อไทยจะไม่รู้เรื่องพวกนี้
อ๋ออ่า
ใช่ไหม อ่า เรานำมาเสนอข่าวคุณผู้ชมรู้นะคะ เรารู้มีหรือพรรคเพื่อไทยจะไม่รู้
แต่คุณชลน่านเนี่ยใช่ไหมจะมาบอกว่าให้พิธาเป็นนายกให้ได้คุณแหมคุณชลน่านก็ดู คุณคำนูนคุณ สมชายสว
อืม กับ
ก็เห็นทางอยู่แล้วแหมคุณชนคุณคุณชลน่านคือปูนานั่งอยู่นี้ปูนายังรู้เลยว่าพิธาไม่ได้เป็นนายก
ใช่ อืม
ถูกไหมคุณชลน่านจะไม่รู้เลยเหรอ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ถูกไหมฮะจะดันทุลังไปยังไงอะ ถูกไหม
อืม
อืมแล้วจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะไอ้แค่ประธานสภาเนี่ย
ค่ะ
เออเอานะฮะแต่ผมจะบอกให้นิดนึงนะเมื่อวานเนี่ยนะฮะทั้งคุณชลน่านนะครับทั้งคุณ
ประเสริฐจันทรทองคุณภูมิธรรม
ประเสริฐจันทรรวงทองและคุณภูมิธรรม ไปงานสำคัญงานหนึ่งบุญนา
ค่ะ
สถานทูตอเมริกาจัดงานวันวันวันชาติ
อืม
ที่โรงแรมเอสนี
ค่ะ
นะฮะตอนเย็นตอนเย็นของของเมื่อวาน
ค่ะ
แกนนำเพื่อไทยระดับระดับแกนนำสำคัญนะไปครบ
ค่ะ
แต่ก้าวไกลเนี่ยไปแค่คุณชัยธวัฒน์
คนเดียว
พิธาไปเชียร์วอลเลย์บอลอยู่ไง
อ๋อ ใช่
แต่ปีที่แล้วเนี่ยผมไปสืบมาแล้ว
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยที่ท่านทูตยังเป็น อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่คน
โรเบิร์ตเอฟโคเด็กเนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วพิธาไปนะ
อ๋อ
ในฐานะ ในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่ปีนี้
อืม
ทั้งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลทั้งเป็นแคนดิเดตนายก
อืม
เป็นว่าที่นายก
จริงๆควรต้องไปนะ
ถ้าเป็นปูนาระหว่างเลือกไปดูวอลเลย์บอล
อืม
กับเลือกไปงานสำคัญ
ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐอะไรเงี้ย
แบบนี้เนี่ย โรเบิร์ตเอฟโคเด็ก
อืม
ปูนาจะเลือกไอ้อันไหน
ต้องนู่นสิคะ ไปงานสถานทูตสิ
ไม่ ผมผมจะไป ดูวอลเลย์บอล
อ้าวทำไมอะด็อกเตอร์
อะ
มาเป็นแคนดิเดตนายกต้องทำงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ
เพราะว่าถ้าไปในงานนั้นเนี่ย
อืม
ภาพมันจะมาเลยคุณนะ
อ๋อ
พิธาจับมือกับโรเบิร์ตเอฟโคเด็ก
อืม
เจ้าเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประเทศประจำประเทศไทย
ค่ะ
ไอ้ฝ่ายที่เชียร์ก็นะครับเนี่ยเกี้ยวเกี้ยวก้าวกันดังลั่นเลยล่ะ ฝ่ายที่จับจ้องอยู่แล้วพวกเราเนี่ย
อ๋อ
อ้าว
นั่นแน่นั่นแน่
นั่นแน่ นั่นแน่
<laughs> อ๋อแบบนี้นี่เอง
เนี่ยอย่างนี้หรือเปล่า
หรือ
อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เลยไปเชียร์วอลเลย์บอลดีกว่าก็เลยเป็นดราม่าวอลเลย์บอลไปอีกเรื่องหนึ่งเห็นไหม
ไม่รู้ไม่รู้ อืม นั่นแหละ
ข่าวคือไม่มีใครรู้เลยนะว่าสถานทูตอเมริกาจัดงานวันชาติเมื่อเมื่อวานแต่ทหารไปครบนะ
ใช่ ค่ะ
ทหารไปครบนะอ่า ตำรวจไปครบ
อืม
ไอ้ที่ครบอีกอันหนึ่งนี่เราให้ท่านผู้ชมฟัง
ค่ะ
อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ไอ้พวก เอ็น จี โอ ที่รับตังค์จาก เอ็น อี ดี อ่ะ
อ๋อแอมเนสตี้อะไรอย่างงี้ไปหมดเลย
ไปครบเหมือนกัน ไปครบเหมือนกันโอ้เขาบอกเอทนีเนี่ยแน่นเลย
อืม
โรงแรมเอทนีเนี่ยแน่นแน่นขนาดเลย
ค่ะ
อ่ะนะครับอ่ะ
อืม